สตาร์ทเลยเนาะ ฮะขันแล้วพี่ไล่แล้ว อ่า เบิ้ล เบิ้ลดูพี่เบิ้ลดู สวัสดีครับผมกอมแกมครูเรสซิ่งไทยแลนด์นะครับสำหรับวันนี้ผมก็จะมาติดตั้ง นี่เลยครับ แทนท่อยาง แอร์โฟ ซิ่งนะครับผมสำหรับ All New Blue หนึ่งจุดเก้า ปี สิบเก้า ตัวนี้นะครับผม ตัวสุดท้ายก่อนจะเปลี่ยนโฉมเป็น All New ยี่สิบ นะครับผม อ่านะครับผมตัวนี้รถคันนี้นะครับผมทำการ remap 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 หรือมี remap นะครับ มาเรียบร้อยเป็นสเต็ปซิ่งและก็เปลี่ยนต่อเลยนะครับอ่าเปลี่ยนกระป๋องเวสเกตมาแล้วเสียงโหดๆอ่ารถคันนี้ก็ทำการ เดินท่อใหม่ทั้งเส้นนะครับผม เป็นท่อเลสงานตลาดทั่วไปนะก็ติดตั้งวัดบูธ ดิฟฟี่เสร็จเรียบร้อยแล้วครับเหลือหนึ่งขั้นตอนนะครับก็คือเปลี่ยนแทนท่อยางนะครับวันนี้ได้สั่งมาเรียบร้อยแล้วนะครับจากเพจ ครูเรสซิ่งไทยแลนด์ ในราคา สองพันห้าร้อย บาทพร้อมจัดส่ง อ่ะเรามาดูขั้นตอนกันได้เลยนะครับ สำหรับอุปกรณ์นะครับผมก็จะมีแทนท่อ สองชิ้น หนึ่งจุดเก้า ตรงรุ่นนั่นแหละครับแล้วก็ แอร์โฟ ซิ่งนะครับอุปกรณ์ครบเลยนะครับในราคา สองพันห้าร้อย บาท พร้อมจัดส่งนะครับสำหรับการติดตั้ง แต่ผมจะให้ฟังเสียงก่อนนะครับ เสียงเป็นยังไง ก่อนติดตั้งหลังเปลี่ยนมาเป็นยังไงนะครับผม อ่าอันนี้นะครับข้างในเดิมหมดเลย เราจะเปลี่ยนตรงนี้ ตรงนี้อ่าแล้วก็ท่อนล่างสีส้มนะครับผม นี่เราใส่กระป๋องเวสเกตมาแล้ว อ่าเรามาดูภายในกันนะครับ เอ ภายในเดี๋ยว อันตราบูทมาแล้วเดี๋ยวผมเบิ้ลให้ก่อน อันนี้บูทของเรานะครับ คันนี้เบิ้ลตัดนะครับ โอเค บูทสามสิบห้าปอนด์ขึ้นครบ เดี๋ยวเรามาดูตอนเปลี่ยนกระป๋องเสร็จแล้วนะครับเอ้ยเปลี่ยนแทนท่อเสร็จแล้วมันจะเป็นยังไง สำหรับแทนท่อเดิมนะครับ อ่าพ่อพ่อพ่อดับเลย <laughs> ดับเครื่องเลย อ่านี้นะครับถ้าเราไม่เปลี่ยนเวลาเบิ้ลจัดจัด มันจะบวมเนี่ยนิ่มมากเราจะเปลี่ยนกันนะครับเรามาดูวิธีกันเลยนะครับ ตัวนี้ เราจะเริ่มถอดจากตรงนี้ก่อนนะครับตัวหน้า คลายพอหลวมนะครับผมไม่ได้ไม่ได้ถอดออกหมดเลย อ่ะดึงดึงได้หรือยัง อ่ะดึงได้แล้วอ๋อนะครับ ตรงนี้ไม่ต้องเรามาถอดตรงนี้เลย เราจะถอด แอร์ โฟร์ แอร์ โฟร์ ตัวทีเบอร์สิบครับผม เบอร์สิบ เวลาใส่แทนท่อยางแล้วไม่ต้องใช้อะแดปเตอร์ตัวนี้แล้วนะครับ อะแดปเตอร์แปลงสายบูท ถอดหลุดเลยนะครับผม วางไว้นี่เลยนะ อ่ะ ปล่อยนะ เดี๋ยวเราถอดออกนะครับอ่ะตัวตัวตัวเบอร์สิบตรงนี้ อ่าตรงนี้นะครับตรงก้านน้ำมัน ออกแรงนะครับเพราะว่ามันติดกาวไว้อยู่ ใช่
มานี่มานี่มาเร็วไปไหนนะ
แล้วก็อีกหนึ่งตัวคือตรงนี้นะครับ ตั้งไว้นั่นแหละอ่ะตรงนี้เลย อ่า นี่ ใช้เวลาไม่นานนะครับสามารถทำเองได้เลย อ่ะยกขึ้นเลยเนาะ ยกขึ้น มันติดน็อตอ่ะใช้สองมือยกนะครับ มันติดอีกไหม มันจะมีน็อตอีกตัวหนึ่งไหม อ๋อไงมันเป็นโอลิงไอเป็นนั่นเนี่ย
นี่นี่
ใช่ใช่ขันหน่อย เรายังไม่ขันคลายเลยมันยังไม่ออก อ่าถอดขันน็อตเสร็จแล้วยกออกมาตรงๆได้เลยนะครับน็อตสองตัวเอง นะครับแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้ นี่นะครับ เป็นพลาสติกแข็ง ตัวนี้จะขันยากสุดเลยนี่เพราะว่าตำแหน่งหัวน็อตมันทิ่มลงไปด้านล่าง นะครับแต่ไม่ไม่เกินความสามารถนะครับ อ่าไปเราก็ถอด ฟอยล์ออกก่อนนะครับ อ่าอันนี้แรปมาอย่างดีไม่ใช่ฟอยล์นะครับเขาแรปมานะครับ ทำโดยเจ้าของรถเลยนะครับ วางให้ลงล็อกนะครับแล้วก็ขันได้เลยเพราะว่ามันเป็นงานขึ้นรูปตรงรุ่น จะไม่ค่อยมีปัญหาใดๆนะครับ ที่ที่เจอปัญหามันมีเสียงเยอะๆก็คือตรงนี้นะครับมันกระเทือน ถ้าสั่งจาก ไอ้แพลตฟอร์มที่มันเป็นอะไร Shopee Lazada นะครับพวกนั้นมันก็จะติดตรงนี้นะครับแต่ของเราเป็นงานไทยนะครับงานขึ้น ก็จะหลบเรียบร้อยแทบไม่ชนเลยนะครับผมนี่มีมีตรงนี้ ชนท่อแอร์ แล้วก็โยกออกเนี่ยมันชนตรงฝาปิดแอร์นิดนึง เดี๋ยวเราก็ขันนะครับ แอร์โฟร์ แล้วก็เข้าที่เดิม แอร์โฟร์ แอร์โฟร์ นะครับ น่า ขันน็อตลงไป ส่วนอ่าตรงนี้ตรงวัด boost นะครับของเรามีรูแล้วนะครับผม ถ้ายังไม่ติดตั้งวัด boost จะใส่แทนท่อก่อนต้องอุดรูนี้ด้วยนะครับ แต่อันนี้ผมติดวัด boost อยู่แล้วเราก็สวมเข้าเลย อ่ะเดี๋ยวให้น้องขันไล่ดูกัน <laughs> น่านอนมากกว่าทำงานนี่นะ
ใช้เวลาขันสักครู่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องไว้นะ อ่ะดูไป นะครับสำหรับท่อซิลิโคนใครที่สั่งนะครับอันนี้มันจะเป็น ห้าสิบเอ็ดขีดหกสาม มิลนะครับผมด้านด้านด้านใหญ่ด้านใหญ่ใส่กับตัวแทนท่อด้าน ห้าสิบเอ็ด ใส่ตัวที่ติดกับรถนะครับผม
สีส้มนี้นะครับผม เราจะต้องต่อถังพักน้ำ เนี่ยถังพักน้ำอันนี้น่าจะเป็นน้ำน้ำ น้ำหล่อเย็นนะครับถังหล่อเย็นออกนะครับมีเบอร์สิบสองตัว เพื่อให้ง่ายต่อการทำงานนะครับเดี๋ยวเราจะโยก อันนี้ไม่มีปัญหาอะไรถอดได้นะครับผมส่วน แอร์ โฟร์ แอร์ โฟร์ เราก็ต้องถอดออกด้วยนะครับ อีกตัวหนึ่งไม่รู้ว่ามันใส่ตรงไหน นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูท่อนนี้กัน อ่าท่อนนี้ด้านล่างนะครับ นี่แทนสีส้ม ท่อนนี้ ท่อนนี้ใส่ แอร์ โฟร์ กรองเห็ดนะครับ เดี๋ยวเรามาประกอบรอกัน โอเค ลองตั้งกล้องก่อน เสร็จแล้วอ่าผมจะประกอบนะครับมันจะใช้ฝั่งห้าสิบเอ็ดกับหกสิบสามมิลนะครับประกอบได้เลยแทนท่อสีส้มนี้นะครับผม คลิปนี้ยาวนานมากนะครับ ตอนแรกจะทำรถตัวเองเพื่อรีวิวนะครับ ไม่มีทุนพอนะครับ เลยต้องใช้รถ <laughs> น้องนะครับ โอเคเดี๋ยว ลอกแรปมาก่อนนะครับเขาก็แรปมาดีนะครับ งานละเอียดพอสมควรนะครับผม เป็นงานควัน อ่านะครับ ถอดตรงนี้ออกก่อน ตัวนี้คือกดกิ๊บแล้วก็ดึงออก แล้วก็มาถอด อ่าน้องเอาเอานี่ไขควงแบนมาถอดเลย เราจะถอดเพื่อยกนี้ก่อนนะครับ ยก แอร์ โฟร์ ออกก่อน พอหลวมๆก็พอ โอเค อีก อีกลงอีก
สั่งสามวันลุงแกมมาถึงเลย
<laughs> อันนี้ไม่ต้อง ไม่ต้องก็ได้ เอาตัวนี้
ตัวนี้
ใช่ครับ แล้วก็เอาเบอร์สิบมาขันตรงนี้ก่อน ขันยกกรองนั่นก่อน
ไม่ใช่เลย
เบอร์สิบไหม เบอร์สิบหรือเบอร์แปด อ่ะ เบอร์สิบ เบอร์สิบอะไร ยกนี่เลย โอ้โหเบอร์แปด
เบอร์สิบสองเบอร์สิบสอง
เออ เบอร์สิบสองนี่ มีว่าดูในกล่องที่มี ก็คือ นั่นแหละ
เบอร์สิบ
เบอร์สิบเหมือนกัน ดึงกล่องแดงออกมาเลยมันมีบล็อก เดี๋ยว กล่องแดงด้านข้างอ่ะ ต่อเบอร์สิบออกมาเลย นั่นแหละ ไม่ใช่ อ่า ตัวนั้นแหละ ดึงขึ้นมา รื้อกันก่อน ขั้นตอนนี้ยากพอสมควรนะครับ เพราะว่ามันต้องใช้ โอ้ เยอะ เยอะอยู่ อ๋อ อันนู้นยังไม่ได้ขันทีนะ เดี๋ยว น้องขันไปก่อน อ่า ตรงนี้ก็ขัน แอร์ โฟร์ เข้าเหมือนเดิมนะครับผม แอร์ โฟร์ แอร์ โฟร์ น็อตมันจะยาวนะครับ เพราะว่าเราเปลี่ยนน็อต รอบนั้น ขันไปเถอะ การขันน็อตนะครับ ใช้มือขันจน จน จนสุดก่อนนะครับ ค่อยใช้ประแจอีก สองสาม รอบนะครับผม เพราะว่าจะได้ไม่ต้อง จะได้ไม่ต้องฝืน เผื่อมันไม่ใช่นะครับผม อ๋อ อันนี้ต้องใช้ตัวสั้นนะครับ เราจะใช้ตัวสั้นที่มันถอดออกก่อนนะเนี่ย ตัวสั้นที่มันขันตรงนี้นะครับเราไม่ได้ใช้แล้วเราก็เอามาขัน อันนี้แทน อ่านะครับ ขันให้ตึงมือนะครับแล้วก็ไล่น็อตธรรมดานั่นแหละครับ พูดไปเดี๋ยวหาว่าสอน <laughs> คนรู้ก็ก็ง่ายคนไม่รู้ก็ นี่ครับไม่ยากไม่ง่ายครับรถดู YouTube เอา <laughs> อ่าตรงนี้ไม่ได้ใช้แล้วเก็บไว้ได้เลยแล้วก็ นี้เขาเก็บสายมาอย่างดีแล้วผมจะต้องตัดออก ไว้กรรไกรให้ลงจำหน่อย
อะไรนะ
ถ่ายวิดีโอครับ
ลงมา
ลง YouTube อย่าลืมไปกด Subscribe ช่องลงแกมนะมีนี่ว่า ช่อง ครูเรสซิ่งไทยแลนด์
โอเค
โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ต่อนะครับเดี๋ยวเราผมเลาะเลาะออกนี้ โอเค อันนี้สายซิลิโคนโอ้ยทำไมมันเบลอ สาย สายวัดบูทนี้ยัดใส่แล้วต้องหาหนวดกุ้งมารัดด้วยนะครับกันมันหลุดนะครับตรงนี้ผมก็จะขันตัวทีไล่เลย
กดโอเคได้พี่
อ่ะยกเลย เบอร์สิบ ตัวทีเนาะโอเค อ่ะนี้นะครับเดี๋ยวผมตัวที ไล่เสร็จเรียบร้อย โอเคนะครับสำหรับแทนท่อฝั่งนี้ เสร็จเรียบร้อยแน่นสมบูรณ์นะครับเพราะว่าตรงนี้ที่มันชนเราต้องหาเทปดำนะครับเพราะว่าถ้ามันกระแทกนานๆไม่เป็นผลดีแน่นอนนะครับเดี๋ยวมันจะรั่ว เราต้อง โยกดูนะครับผม โอเค โอเค นะครับ เดี๋ยวเราดูไปตรงนี้เช็คความเรียบร้อยคือแน่นหนาถาวรแล้วนะครับอ่า เอฟ โฟร์ เดี๋ยวเราตัดไปได้เลยฝั่งนี้เดี๋ยวเหลือฝั่งโน้นนะครับเดี๋ยวไปลุมฝั่งโน้นแป๊บนึง อ่าน้องกำลังยกลองนะครับ ตรงนี้ก็ถอดนะครับแต่อย่าไปจับนะครับเดี๋ยวมันมีปัญหาตรงนี้นะเราน่าจะปล่อยไว้เลยนะครับไม่แน่ใจ เพราะว่ารูใส่มันมีแค่อันเดียวแค่ตรงนี้
จดนี่เลย
อ่ะเอาไขควงแฉกเนี่ยสีเขียว โอเค การจะเปลี่ยนตัวล่างคือต้องถอดอันนี้ออกก่อนนะครับมันจะได้ไม่เกะกะ โอเค แล้วเราก็ยกสาย แอร์โฟ ออกมาตรงนั้นกดด้านล่างน้องกดด้านล่าง เนี่ยกดตรงนี้เนี่ยกดไม่ใช่กดบีบเข้าไปเนี่ยบีบอย่างนี้ มันมีเดือยอยู่ ได้ไหม นิดเดียว โอเคอ่ะ ดึงดึงดึงเลยพี่แกมกดเลย ดึงขึ้น โอเค อ๋อ โอเคดึงเสร็จเรียบร้อยเดี๋ยวห้อยไปก่อนยกกล่องขึ้นเลยโอ้ยเหลือตัวนี้เอาเบอร์สิบมาขันก่อน เนี่ยยกขึ้นก่อนแล้วค่อยขันกันโอ้ยต้องขันก่อนไม่งั้นมันจะหลุด นะครับถอดกรองเดิมออกแล้วมันมันมันไอไอถัง พักน้ำเนี่ยพักน้ำเย็นนี่ไม่ไม่ไม่ต้องถอดก็ได้นะครับเพราะว่าไม่ได้เกะกะเท่าไหร่ อ่าอันนี้เราก็จะคลายน็อตเปลี่ยนตัวสีส้มนะครับคลาย คลายคลาย สักสี่ห้าเกลียวนะครับมันก็ให้ตัวดึงออกได้แล้ว โบเดิมๆกระป๋องเวสเกต อ่ะ อ่ะ ดึงได้แล้วป่ะ อ่ะมาเหลือตัวนี้ ติดเฉย อ่าสรุปแล้วต้องถอดจริงๆอ่ะได้ไหม ได้ เดี๋ยว สรุปต้องถอดนะครับเดี๋ยวเพิ่งขัน โอ้โห ได้ไหม
หนวดท่านอยู่ไหน
อ่าตั้งขึ้นนะครับแล้วก็ ขันได้เลยโอ้ผมจับกล้องผิดด้านหรือเปล่าเนี่ย ขันสามสี่เกลียวก็ดึงออกได้แล้วนะครับ ดึงได้เลยเนาะ มันติดกาวไว้ด้วยนะ อีกเอาให้หลุดเลย อันนี้เป็นสายผ้านะครับสายผ้าอย่างดีแหละแต่เราต้องเปลี่ยนออก เข็มขัดของเรานะครับใช้ของแซมโก้เหมือนกันนะครับแซมโก้สปอร์ตไทยแลนด์ นะครับผม ห้าสิบห้าถึงหกสิบสามมิล ตีแบนบางตัวบางตัวก็ไม่ได้ตีแบนนะครับ เป็นสแตนเลสอยู่แล้วนะครับผม ระหว่างนี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมจะตั้งกล้องแล้ว ให้เห็น อ่ะตั้งกล้องไม่ได้เดี๋ยวเรามาดูภายในกันนะครับผม มันแทบจะไม่ค่อยมีอะไรนะครับสำหรับ หนึ่งจุดเก้า นะครับเครื่องนิดเดียว ท่อ อ่าเดินใหม่แล้วถอดออกหมดแล้วแคทเคิร์ดอะไร อ้าว อ่ะนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพักไว้ก่อน ต่อเดี๋ยวเดี๋ยวผมเปลี่ยนมุมถ่ายนะครับอันนี้ก็ ขันไป ตัวนอกแน่นยังน้องตัวนี้แน่นยัง
เนี่ยเนี่ย
แน่นแล้วนะ โอเคให้แน่นเลยเพราะว่ามันชอบหลุดตัวล่างเนี่ยตัวปัญหาสุดแล้วนะครับผมว่าเปลี่ยนแทนท่อส่วนใหญ่นะครับจะเปลี่ยนแค่ตัวนี้กัน ตัวนี้ไม่ค่อยเปลี่ยนหรอกเพราะว่ามันปัญหามันเยอะมันชอบหลุด ไม่ไม่หลุดฝั่งนู้นก็หลุดตรงนี้เนี่ยยอดฮิตเลย ของคนติดนะครับ โอเค พอยัง ค่อยๆดู โอเค เดี๋ยวขาด อ่ะ อ่ะน็อตตัวเมียนะอ๋อ กดเดี๋ยวกดเข้ามา กดอีก อีก อีก
อืม
กดใหม่ โอเค อีกนิดหนึ่งเดี๋ยวมันฝืนเกลียวมันโอเค น็อตตัวเมียนี้จะมีกันคายในตัวเลยนะครับผม มีหมวกกันคายให้ ขันเลย
ขึ้นมาอีกไหม
ไหน
ตรงนี้ไหม
ลองขยับดู ขยับให้มันขึ้นสุดตามรอยเก่านะครับเพราะว่า สุดไหมโอเคสุดแล้ว สุดแล้วก็ขันให้ตึงมือนะครับ มันแน่นมากแน่นมากเดี๋ยวมันหวาน มันมีจังหวะสุดของมันนะครับ โอกาสที่จะคลายตัวมีไหมนะครับมีนะครับโอลิงแบบนี้นะครับผม โอลิงที่จะคลายตัวยากก็คือแบบนี้นะครับเป็นสปริงมันไม่ค่อยคลาย โอเค อ่ะ โอเคสองสายนี้เราจะต้องได้ปล่อยเลยนะครับเพราะว่ามันไม่ไม่มีรูมาให้นะครับ ถอดฟอยล์ออก โอเคเดี๋ยวเราจะมาใส่ แอร์โฟ กันนะครับเดี๋ยวแป๊บ โอ้แบตเหลือสิบแปดขั้นตอนสุดท้ายแล้วคือ ขัน แอร์โฟ ซิ่งนะครับผมอันนี้เป็นกรองเห็ดของ เอช เค เอส เลยนะครับผมเป็นแบรนด์ เอช เค เอส แต่ไม่ใช่ เป็นน่าจะเป็นของไต้หวันนะครับ เดี๋ยวผมเก็บรายละเอียดต่างๆกัน แต่ขั้นตอนไม่ได้ยากมากนะครับผมสามารถทำเองได้เลย <laughs> เดี๋ยวขันก่อนไล่นะครับ โอเค เดี๋ยวผมเร่งวิดีโอให้นะครับช่วงนี้
อืม นุ่มหิวนุ่มหิว
สามชิ้นนะครับพร้อมท่อซิลิโคนเรียบร้อยเข็มขัดครบทุกอย่างนะครับชุดนี้ สองพันห้าร้อย บาทนะครับผม เป็นงานควันของคนไทยฝีมือคนไทยนะครับไม่ใช่งานหรูของจีนนะครับ อ่ะขันขึ้น
อยู่ไหม ตัวนู้นตัวนู้นไม่ต้องมี
ไม่ไม่กันนี่ อยู่นี่ไหม
อ่าแล้วยาวสูงเนี่ยมันติดไอเนี่ย อ่านั่นแหละประมาณนั้น
ไอ้กาโมนาไหม
อ่านะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวตั้งตั้งน็อตให้มันตรงกัน เนี่ย มันจะได้สวยถ้าไม่ซีเรียสก็ปล่อยได้เลย
ได้ไหม
ขึ้นได้ไหม
ได้ไหม
อ่ะไม่ได้
โอเค ดันนะเนี่ยพี่โอดันขึ้นโอเค ครับเดี๋ยวน็อตงอนะดันมากไม่ได้น็อตงออ่ะขันเลย ขันเลยพี่ อ่านะครับ
น้องอย่าก้าวไป
มันอันตราย ตัวหน้าขันขันแน่นยัง
นี่นี่นี่
ครับผม ไปลงไปเร็วๆ เดี๋ยวก่อน โอเคเอา แอร์ โฟร์ เข้ามาขันเลยเนาะ โอเค นะครับขั้นตอนสุดท้ายเอา แอร์ โฟร์ เข้าไป
ต่างไหนก็ได้เนี่ย
ใช่ครับฝั่งนู้นก็ได้ เออที่ไม่ให้สายมันเกะกะนะครับมันลงล็อกไหมตรงไหม
ตรง
อ่าตรงก็ขันได้เลย เนี่ยน็อต สองตัว
เหนียวพออยู่มือไหม
ก็อ่าพออยู่เดี๋ยวมันขาด <laughs> ไงอ่ะ โอเค เสร็จ เอาตึงมือนะน้องเดี๋ยวนี่น็อตมันหวาน มันหวานพอละตึงตึงมือก็พอละ อ่ะลองสตาร์ทดู สรุปนะครับสองสายนี้เราจะปล่อยนะครับเราปล่อยเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันนี้ก็ปล่อยนะครับ อ่า เสร็จแล้วละเอียด อ่านะครับ อ่ะลองสตาร์ทดู สตาร์ทเลยเนาะ ฮะขันแล้วพี่ไล่แล้ว อ่า เบิ้ล เบิ้ลดูพี่เบิ้ลดู อ่าเดี๋ยวเราไปดูด้านหลัง เบิ้ล อ่านะครับโอเคผ่านไม่มีปัญหาอะไรไฟไม่โชว์ นะครับน้องไปดูไฟหน้าปัดมันมีไฟอะไรโชว์ไหมไปดูนะ โอเค